หวัดดีจ้าพี่น้อง พาพี่น้องเข้าป่าอีกแล้ว พ้อเห็ดแล้วจ้า เบิ่ง อุ้ย นี่ นี่ดอกหนึ่ง นี่จุ่มหนึ่ง ได้แต่หัวก็เอา พ้อแล้วพี่น้องเบิ่ง โอ้ พี่น้องเบิ่ง สวยก็จริงนะสาว เบิ่ง เห็ดไข่มุกเลย ปื๊ด เบิ่ง พุ้นน่ะ อันก็แม่น เห็ดไข่มุกจ้า ปื๊ด เห็ดไข่มุกแหม อะ แดดอยู่ข้างหนทางเพิ่นก็มักออกเนาะพี่น้อง นั่นน่ะ ป๊าดติโตเบิ่ง จุนพูน เออ ขึ้นไปอีกนั่น แม่นบ่ โอ้ แม่น โอ้ย พี่น้อง ย่างต่อ ย่างต่อพี่น้อง บ่เห็ดไข่มุกพี่น้อง ป๊าด เห็ดทุกเห็ดเริ่มออกแล้วเด้อ เห็ดกอแดง เห็ด พุ้นน่ะ นี่ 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 เห็นบ่พี่น้อง งามแล้วค่ะ งามแล้วค่ะ อุ้ย ตื่นเต้นนะบาดนี้ เบิ่ง เบิ่งเนี่ย แผนกเห็ดไข่มุก แผนกเห็ดไข่มุก น้ำหมากก็หลายแล้ว เอาได้บ่ เอาได้บ่ โอ้ย เพิ่นขึ้นราแล้วพี่น้อง เอาบ่ได้ เพิ่นขึ้นรา โอ้ย พี่น้อง มีแต่รุ่นนี้เด้อนี่ เห็ดไข่มุกพุ้นน่ะ เห็นบ่ เห็ดไข่มุก ป๊าด พี่น้อง ผู้ใดกินเห็ดไข่มุก ยายบ่กินพี่น้อง อู้ ป๊าด มีแต่รุ่นนี้ เบิ่ง พุ้นน่ะพี่น้อง เห็ดไข่มุก ปื๊ด เห็ดไข่มุกคือสิหลายแท้ เบิ่ง ป๊าด ขึ้นใหม่ๆ แหมพี่น้อง ให้ยายเบิ่งแหน่ล่ะ นี่ ป๊าดโธ่ พี่น้อง ยายรำคาญพ่อใหญ่แหม ลาวมั่ว ย้านปิดบ่เปิดกล้องนี่ล่ะ จกถุงย่าง โอ้ย ห่า <laughs> ขัวคนเอ้ย มันหลายทุกเห็ดพี่น้อง ให้ยายเบิ่งเพิ่นนี่เบิ่ง เนี่ยหลายที่สุดกับเห็ดอันนี้หยังเกาะ ลืมชื่อ เห็ดไข่มุก หลายอีหลีพี่น้อง เห็นบ่ เนี่ย นุ่มๆ เด้ นุ่มอีหลี เห็ดเผิ้ง เพิ่นสิเป็นป่าของเพิ่นอยู่นี่ เห็ดอันนี้หยังเกาะ เห็ดขาลายนี่ก็หลายเป็นหมู่พี่น้อง ติดต่อกัน 4 มื้อแล้วฝนตก ได้หลายแล้วยาย <laughs> พุ้นน่ะ ให้ไฟไปแล้ว นำก้นเรียๆ เรียๆ พี่น้อง พุ้นน่ะ ตดให้ดมซะ <laughs> บ่แม่นยายตดให้ลาวดมแล้วยาย ลาวน่ะตด เพิ่นฮู้หม่อง เพิ่นไปเบิ่งแล้วมาเอิ้นเอายายไป เห็ดอันนี้ก็มันปูแหมพี่น้อง มาปล่อยเชื้อเพิ่นน่ะ พอแต่เห็นเห็ดเผิ้งอยู่ข้างหนทาง วางคุทางเชื้อเห็ดอยู่พุ้นน่ะพี่น้อง ข้างหนทางพุ้นน่ะ แล้วก็เห็ด ออกซุปีซุปีอยู่นี่พี่น้อง ยายเป็นคนเก็บ ให้ลาวเป็นคนตัดขา ออกซุปี แต่ปีนี้เพิ่นสิหล้า เพิ่นออกหล้า กล้องขาวคักโพด อันนี้เพิ่นสิตายแดด คืนชีพ <laughs> คืนชีพ เห็ดคืนชีพ ปีนี้บ่ค่อยมีดอก ให้หาเห็ดมันปู ได้อยู่ดอกจักคาบหนึ่ง แต่ว่างามอยู่เด้พี่น้อง ลูกชายโทรมาแหม ยายสิปิดวิดีโอไว้ส่ำนี้บ่พี่น้อง ลูกชายโทรมา ป๊าดโธ่ เห็ดไข่มุกพี่น้อง ยามเห็ดไข่มุกเด้นี่ ปื๊ดโธ่ ส่วนหน่อยที่ยายถ่ายเบิ่งเห็ดไข่มุกพี่น้อง หลายคัก อุ้ย พี่น้อง ดอกส่ำนี้เนาะ เบิ่ง ยายได้ดอกใหญ่ๆ เห็นบ่ เห็ดเผิ้งดำใหญ่ ยายสิเอาไปเฮ็ดเชื้อ ขาวหลายเนาะ กล้องเป็นหยังวะ แม่นเห็ดเผิ้งไหมคะ อุ้ย เห็ดเผิ้งเหลืองพี่น้อง ถามว่ายายบ่กินติ บ่กินจ้า ว่าแม่นเห็ดเผิ้ง เอาไปเฮ็ด เอาไปเฮ็ดอิหยังก็ ฝนตกติดต่อกัน 4 มื้อพี่น้อง ตกเบิดมื้อเบิดเว็นเบิดคืน เห็ดเริ่มทยอยออกเด้นี่ 4 มื้อออกไวอยู่เด้พี่น้อง เห็ดมันปู ได้หลายดอกอยู่นี่ โอ้ย มาเด้อขวัญเอ้ย อันนี้แม่นบ่ แม่นอยู่ โอ้ย สิได้แล้วแลงพ่อใหญ่แล้วเนาะ ได้หลายอยู่พี่น้องเบิ่ง งามๆ นี่ อันอยู่อันติดหนทางแหมพี่น้อง ได้หลายจุ่มอยู่พุ้น ว่าสิเอาเห็ด เชื้อเห็ดปล่อยว่าซั่น เห็นอันเห็ดเผิ้งอยู่เลาะหนทาง ยายลืม อยู่ไสล่ะ พาไปเอาเกิน อยู่ไส <laughs> พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ เห็นบ่นั่น กระแป๋งเชื้อเห็ดกับขวดน้ำ โอ้ย วางเนี่ย มันอยู่บริเวณเนี่ย เห็นบ่ อยู่ติดหนทางเนี่ย เบิ่งพี่น้อง <laughs> ไปเฮาเอาไปปล่อยเฮา ยายสิเฮ็ดเป็นร่อง เห็นบ่ เฮ็ดเป็นร่อง กวดๆ ใบไม้ออก เทหาดใส่ดิน ค่อยถม นะ เห็นบ่พี่น้อง ถม บัดนี้ถม ใบไม้ถม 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 ถม ถม เคลียร์ถม เฮ็ดเป็นร่องเป็นร่อง เห็นบ่ ก็ถม เบเบ้ ชอปปิญง ชอปปองเต ชอปปิญง <laughs> เกิดเด้ออีหล่านางเจ้าแม่ธรณี ให้เกิดเด้อปีหน้า เพราะว่าถ้าเฮ็ดไปแบบทั่วทีปทั่วแดน ยายย้านจำบ่ได้นะ ให้เพิ่นออกเป็นแถวเอา พวกกองอกหยวกนี่ เห็นนะ ถมจั่งซี้ล่ะ ปีหน้าถ้ามาเบิ่งบัดนี้ ถมไว้ เฮ็ดเป็นแถวจั่งค่อยรู้ว่าออกบ่ออกพี่น้อง ถ้าเฮาเฮ็ดไปทั่วทีป ย้านจำบ่ได้ ให้เพิ่นออกเป็นแถว ถ้าเพิ่นบ่ออกเป็นแถว ก็แสดงว่าเพิ่นบ่ออก มีหลายสูตรพี่น้อง ทดลองแต่ละสูตร ยายก็เก็บไปอยู่ล่ะว่า สูตรนี้เป็นแบบนี้ สูตรใส่อันนี้เป็นแบบนี้ เอาแต่น้ำฝน เอาอันนั้นนี่ มันมีหลายสูตรพี่น้อง สูตรง่ายๆ บ่ต้องผสมหยังพี่น้อง สับๆ มุ่นๆ แล้วก็เอามาเทเลย นั่นล่ะของแท้ <laughs> ยายเอาน้ำฝนมากวดหนึ่ง เพราะว่าเอาใส่รถ ย้านเพิ่นเพียดออกนะ รู้จักบ่คำว่าภาษา คำว่าเพียดพี่น้อง ย้านน้ำเพิ่นกระเด็นออกนะจากถัง ก็เลยเอามากรอกมาใส่อยู่พี้ นี่ก็สิไปเฮ็ดต่อนี่ หมานอยู่เด้พี่น้อง เบิ่ง หมานอยู่จ้า เห็ดมันปูก็ได้อยู่ ตอนแรกว่าสิบ่ออกมาแล้วพี่น้อง ตอนบ่าย เพราะว่าอยากให้เห็ดเพิ่นพักจักบาดจักคราวนี่นะ สำพางให้เพิ่นออกดีๆ นี่นะ อดบ่ได้ก็มาคือเก่าแหมพี่น้อง ยายสิขอจบคลิปส่ำนี้เด้อพี่น้อง ให้ยายโทรหาลูกชายก่อน ลูกชายโทรมาหา บ๊ายบาย พ้อกันคลิปใหม่พี่น้อง หมานอยู่จ้า หมานอยู่ เห็ดกำลังเริ่มงามแล้ว เห็ดใหม่แรกแย้ม มีพี่น้องบางคนว่าเห็ดห่างๆ ฝนตก 4 มื้อพี่น้อง เพิ่นบ่ทันได้อันนี้ปานนั้นดอก เห็ด 4 มื้อเนาะ บ๊ายบายจ้า ขอบคุณค่ะ